เอ้า แล้วปาเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
อ้าว
ใครเปิดประตูให้อ่ะ
ตอนนี้ไม่รู้ก็
ยังไม่ได้ไปเข็นเลยนะ
แอบไปติดมานะครับ อันนี้ประตูไฟฟ้า PowerTech คืออยู่ที่ไหนเนี่ยป้าก็สามารถที่จะเปิดประตูได้
มีแล้วเหรอ
เราเถียงกันมาตั้งนานเรื่องนี้ว่าเราอยากได้ประตูไฟฟ้าใช่ไหม
ถูกต้องอยากได้มาก
ป้าก็เลยติด PowerTech ยี่ห้อนี้ที่ดีที่สุดในตอนนี้ให้กับภรรยาและลูกเพื่อความสะดวกสบายของบ้านคุณชรของเรา
แล้วมันเปิดผ่านอะไรได้บ้าง
แอปพลิเคชันมือถือรีโมทในบ้านได้หลายอย่างมากอ่ะเลิกเถียงกันวันนี้ป้าไปรับกูรูมาเลยขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่นัทด้วยครับ สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีค่ะน้องแมนสวัสดีค่ะน้องพายโทรศัพท์มือถืออยู่ไหนคะ
ครับผม เข้าแอป PowerTech ตรงนี้
I open
iOpen นะครับโหลดมาก่อนคือ iOpen อันนี้คือเราดู
มีกล้องด้วยเหรอ
มีกล้องด้วยนี่เขามาติดให้เรียบร้อยแบบมืออาชีพเก็บงานเนี้ยบกริบนะครับผมแล้วก็อยู่ในมุมที่ดีที่สุดเราจะเห็นเลยว่าประตูหน้าบ้านเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะปิดเปิดได้หรือยังนะครับมีทั้งแนวนอนแนวตั้งสลับกันไปมาได้หมดนะครับผมแล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งอยู่ข้างๆก็คือเป็นการเลื่อนประตูแบบเมื่อกี้ที่หมอมีสงสัยก็ง่ายมากๆนะฮะ connect อย่างรวดเร็วแต่ความจริงแล้วอยู่ข้างนอกก็จะเร็วเหมือนกันเพราะใช้ 4G อันนี้เห็นไหมเมื่อกี้ป้ากดเปิดปุ๊บ ประตูก็เปิดละ แล้วเจ๋งที่สุดกว่านั้นอันนี้เท่าที่ป้ารู้เราเดินออกไปเนี่ยเขามีเซ็นเซอร์ระดับเทพนะครับผมมีทั้งปิดแล้วก็หยุดคนเดินผ่านเนี่ยหยุดทันทีเลย
ได้
นะครับผม
ก็ภูมิใจนำเสนอนะคะ PowerTech รุ่น PLH
ครับ
1000 Limit Switch เหมาะสำหรับบานประตูไม่เกินน้ำหนักไม่เกิน
อืม อืม
1,000 กิโลกรัมนั่นเอง
ครับผม
นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นมอเตอร์ระบบ DC เพราะนั้นข้อเด่นที่ไม่มีแบรนด์ไหนเหมือนเราก็คือ 1.
อืม อืม
ระบบนับรอบอัจฉริยะ หรือเราเรียกว่า
อืม
Hall Sensor สามารถนับรอบคือจำระบบฟันเฟืองของเขาได้เลยทำให้เขาอะเสถียรที่สุดในการทำงานเขาก็จะจำได้แหละว่าบานประตูของบ้านน้องแมนกับน้องใบเตยเนี่ย
อืม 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 ครับ
สุดทางอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
ฟันเฟืองและมอเตอร์หมุนกี่รอบ
ที่
อีกหนึ่งสิทธิบัตรทางปัญญาของเราด้านซอฟต์แวร์ก็คือตัวรีโมท
อืม นี่ครับรีโมท
ฟังก์ชันปุ่ม C เฮ้ย ประตูเปิดปิดไม่สนิททำยังไงดีคะ กดปุ่ม C ไปที่มอเตอร์ค่ะ
อืม
1 2 3 4 4 ครั้ง มอเตอร์จะทำการล้างสมองตัวเขาเอง
อ่า
เป็นการ reset ระบบให้ได้อย่างง่ายๆ
อ่า อันนี้สำคัญมาก
โดยที่น้องก็ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องโทรตามพี่ช่างไหม
เออ
จะทีม maintenance ของพี่นัทจะมาเมื่อไหร่
อ่า
นะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งสิทธิบัตรทางปัญญาของเราก็คือสิ่งที่ PowerTech ทำได้ แต่ยังไม่มีแบรนด์ไหนทำได้
อ่า
เราก็เน้นเรื่องของ Service above Sale
อืม
เราถึงได้อยู่มาอย่างมั่นคงยาวนาน แล้วก็ตอบโจทย์ นั่งอยู่ในใจของลูกค้า
อืมอืม
ติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างคะพี่นัท
ได้ทุกช่องทางเลยค่ะธีระออโต้หรือ PowerTech Thailand เป็นสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่บางบัวทองเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
อืม ครับ
ใช่
อืม
นะคะ
มีอินสตาแกรมด้วยเนาะที่จะเห็นแล้วก็
มี Instagram ด้วยแล้วก
Line แอด
็
ได้เลยใช่ไหมคะ
Line Ad นะคะ Tag Group Official แล้วก็ Facebook Fanpage ธีระออโต้
ครับ อืม
ค่ะ
ประตูรีโมทหรือ PowerTech Thailand Page
อืม
ค่ะ
ค่ะ